ที่รอปลากินเบ็ดนะครับ
ปลากระทิง
ขึ้นเตาแล้วครับผม ระหว่างที่รอปลากินเบ็ดนะครับ <laughs> เรามากินกันก่อนนะครับวันนี้ นี่นะ ฮอทดอกย่าง ร้อนๆครับผมนี่
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม ปลากระทิง
รอดแห้วแล้วครับผม ตกกุ้งได้ปลากระทิงนะครับ ตัวใหญ่เลยครับผม เรียบร้อยนะครับพี่กระทิงเราเมื่อกี้ <laughs> ขึ้นเตาแล้วครับผม นี่ ย่างไว้เลยครับ พรุ่งนี้เช้าเมนูอะไรนะ ต้มยำ ต้มยำนะครับ ไซส์ดีมากนะผม ย่างหอมๆมาเลยครับ ชิวๆครับวันนี้ มือย่าง มือย่าง มาแล้วครับผม แต้มสองเราปลาม้านะครับ กินคันหน้าแพ เงียบมากนะครับ <laughs> 5 ทุ่มนะครับ ไม่เห็นหน้าตะโกกเลยนะครับวันนี้ สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่มาเปิด คลิปช่วงท้ายคลิปเลยนะครับผม ก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาลงแพแม่น้ำเจ้าพระยา มาโซนบางไทรกันอีกครั้งครับวันนี้กลับคืนถิ่นนะครับผม ก็แย่เลยครับเมื่อคืน ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ปลาเงียบมากนะครับผม ผักก็ไม่มีนะครับเมื่อคืนผักโล่งเลยนะครับผมลงเบ็ดได้สบายเลยแต่ปลาก็เงียบครับผม ก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาแพป้าบุญพานะครับผม นานมากครับแพนี้ที่ไม่ได้มานะครับผม ก็ถือว่ามาอัปเดตแพป้าบุญพาบางไทรนะครับวันนี้ ก็หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับผม แพป้าบุญพาตอนนี้ก็ ไม่ต้องนั่งเรือแล้วครับผมก็เดินลงแพสะดวกเลย แล้วก็มีน้ำแล้วนะครับผมน้ำประปา จากที่เมื่อก่อนไม่มีนะครับมีแต่ไฟตอนนี้ก็มีน้ำมีไฟหมดนะครับผม แล้วที่สำคัญก็มีติดแอร์ ให้2หลังครับผมผมมาวันนี้เป็นแพสีแดงนะครับผมก็แพนี้ไม่มีแอร์ แพที่มีแอร์ก็จะเป็นแพสีฟ้ากับสีชมพูนะครับผมมารับชมสภาพแพกันครับผม ไปครับ เริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพก่อนเลยนะครับ เมื่อคืนผมก็นอนสู้ถึงตี 3นะครับผม เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ลงเบ็ดตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ถึงตี 3แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นอีก มาลงตอนตี 5นี่นะครับ ลงทิ้งไว้ ไม้หนึ่งนะครับ มาลุ้นกันไม้สุดท้าย มันจะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ประมาณนี้ ด้านในแพ วันนี้ผมมาเป็นแพสีแดงนะครับผม มีเก้าอี้ให้นะครับ มีที่บังแดดให้ครับหน้าแพ ไฟส่องสว่างหน้าแพนะครับ นี่ครับ มือสวิง <laughs> เอาไปแอบทำไม <laughs> เพิ่งตื่นเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็น ห้องครัวนะครับผม ก็มีเตาถ่านให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ กระชังก็มีให้นะอยู่ข้างบน ส่วนด้านนี้เป็นห้องนอนนะครับผม พัดลมมี2ตัวนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ห้องนอน ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับ ด้านหลังแพครับผม ลงเบ็ดได้ครับ ตีเบ็ดได้สบายเลยนะครับผม ที่จอดรถนะครับผม ด้านบนนะครับ สะดวกครับที่จอดรถ แล้วก็เดินลงมาเลยนะครับ สำหรับแพป้าบุญพาก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนรายละเอียดและค่าบริการก็โทรมา สอบถามตามเบอร์หรือจะทักมาทางเพจของแพได้เลยนะครับผม ก็ <laughs> เต็มที่แล้วจริงๆนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผม ก็มีผลงานแค่2แต้มนะครับผม มีปลากระทิงนะครับ ข้างแพ แล้วก็มีปลาม้านะครับ เดี๋ยวให้รับชมผลงาน ปลาม้านะครับ1แต้มครับ ไปครับ นี่นะครับผลงานเรา แต้มเดียวครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เพราะว่าทำไมกินแปลกๆนะครับผม โอ้โหหลงคิดดีใจนึกว่าคิดว่าปลาม้าจะมาส่งท้ายนะครับผม ปลาขยงครับตัวอ้วนเลยนะครับผม
ขยงอะไรตะเพียน
เฮ้ย <laughs> ปลากระแห กระแหไม่ใช่เหรอเนี่ย กระแห ปลากระแหนะครับตัวอ้วนเลยครับผม ก็ เก็บอีกหนึ่งแต้มนะครับส่งท้าย เมนูต้มยำปลาอะไรนะปลากระทิง นี่ครับปลาที่เราย่างมาจากแพ ถ่ายตอนหั่น